AU-23A Peacemaker เป็นหนึ่งในเครื่องบินทหารที่มีความอเนกประสงค์แต่ไม่ค่อยได้รับการยกย่องมากนักในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 จนถึงต้นศตวรรษที่ 21 เครื่องบินลำนี้มีชื่อเสียงในด้านประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เช่นการปะทะระดับต่ำภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและการลาดตระเวนเครื่องบินลำนี้แม้จะปลดประจำการไปแล้วในหลายประเทศ แต่ในปี 2025 มรดกของมันยังคงสะท้อนผ่านปรัชญาการออกแบบและอิทธิพลต่อเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีบทบาทใกล้เคียงกัน AU-23A เป็นรุ่นที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบิน Pilatus PC-6 Porter ที่ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์โดยได้รับการปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ในช่วงสงครามเวียดนามคุณสมบัติที่โดดเด่นของมันคือความสามารถในการขึ้นลงระยะสั้น STOL การบินในระดับต่ำได้ดี และสามารถปฏิบัติภารกิจจากรันเวย์ที่ไม่ได้รับการเตรียมล่วงหน้า เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ติดตั้งช่วยให้เครื่องบินมีพิสัยบินไกลและบินได้นาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ป่าเขตร้อน ซึ่งเครื่องบินทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้ง่าย ในอดีตเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานภายใต้โครงการ Credible Chase และ Credible Sport โดยมีภารกิจหลักคือการลาดตระเวนติดอาวุธขนส่งสินค้าการควบคุมจากแนวหน้า และแม้กระทั่งภารกิจสงครามจิตวิทยา เช่นการโปรยใบปลิว และใช้ลำโพงประกาศจุดเด่นที่สังเกตเห็นได้ง่ายของ AU-23A คือปืนกลแอร์ก็ตลิ่งแบบ 3 ลำกล้องขนาด 20 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งด้านข้างตัวลำทำให้เครื่องบินลำนี้มีอานุภาพในการยิงสนับสนุนทางอากาศที่น่าทึ่งแม้จะมีขนาดเล็ก อย่างไรก็ตาม AU-23A ต้องเผชิญกับความท้าทายด้านปฏิบัติการหลายประการ ความเร็วต่ำและไม่มีเกราะป้องกันทำให้มันตกเป็นเป้าขององค์การยิงจากภาคพื้นดินได้ง่าย หลายลำจึงถูกปลดประจำการจากแนวหน้า แม้ว่าจะยังคงถูกใช้งานในภารกิจฝึกบินและภารกิจรองอื่นๆ ก็ตาม แม้จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในแง่ขององค์การทหารของสหรัฐอเมริกา แต่มันก็เป็นพื้นฐานสำหรับแนวคิดเครื่องบินจู่โจมเบาในอนาคต ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานหลักของ AU-23A กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินลำนี้ไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดน ต่อต้านยาเสพติดและปราบปรามการก่อความไม่สงบในพื้นที่ทุรกันดาร เครื่องบินแสดงประสิทธิภาพที่ดีในภูมิประเทศของประเทศไทย ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาและป่าทึบที่ต้องการเครื่องบินแบบ STOL ที่บินช้าและควบคุมง่าย ในปี 2025 ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและผู้สนใจการบินยังคงกล่าวถึง AU-23A ว่าเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่เครื่องบินอเนกประสงค์ขนาดเล็กถูกนำมาใช้ในบทบาทการรบ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนหรือความเร็วสูง ปรัชญาที่อยู่เบื้องหลัง Peacemaker คือความยืดหยุ่นเรียบง่าย และออกแบบมาเพื่อภารกิจเฉพาะไม่ใช่เพื่อการแข่งขันด้านเทคโนโลยี ในยุคที่มีเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 และ 6 รวมถึงอากาศยานไร้คนขับ UAV มีบทบาทสำคัญเครื่องบินแบบ AU-23A แทบไม่มีที่ยืนในแนวหน้าทางการทหาร แต่ในสงครามไม่สมมาตรหรือในประเทศที่มีงบประมาณจำกัด เครื่องบินลักษณะนี้ยังคงมีบทบาท ตัวอย่างเช่นเครื่องบิน Embraer Super Tucano และ Beechcraft AT-6 Wolverine ก็ล้วนมีแนวคิดการออกแบบที่คล้ายคลึง และได้รับอิทธิพลจาก AU-23A แม้จะไม่ได้รับใช้งานทางทหารแล้ว เครื่องบินรุ่นพลเรือนของ PC-6 ก็ยังคงบินอยู่ทั่วโลกในภารกิจต่างๆ เช่นเครื่องบินกระโดดร่มขนส่งในพื้นที่ห่างไกลหรือการแพทย์ฉุกเฉินความทนทานและความน่าเชื่อถือของโครงสร้างทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานเกินคาด หลายแห่งได้เก็บรักษาเครื่องบิน AU-23A ไว้ในพิพิธภัณฑ์ทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ของมัน แม้จะไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมือนในปัจจุบัน AU-23A ก็มีนวัตกรรมหลายอย่างในยุคนั้น เช่นเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ประหยัดพลังงาน โครงสร้างแบบโมดูลาร์ที่สามารถแปลงจากภารกิจขนส่งไปสู่ภารกิจการแพทย์หรือการรบได้อย่างรวดเร็ว เป็นเครื่องบินที่เปรียบเสมือน มีดพับสวิสแห่งท้องฟ้า ในเชิงกลยุทธ์ทางทหารปัจจุบันยังมีการศึกษาถึงความสมดุลระหว่างระบบที่มีราคาแพงและเทคโนโลยีสูง กับเครื่องบินที่มีราคาถูกกว่าและใช้งานได้หลากหลาย ในบริบทนี้ AU-23A ยังคงถูกใช้เป็นกรณีศึกษาในวิทยาลัยทหาร และหลักสูตรวางแผนการรบเพื่อเรียนรู้บทเรียนจากอดีตและประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบัน นอกเหนือจากบทบาทในสนามรบแล้ว Peacemaker ยังมีความสำคัญในเชิงวัฒนธรรม สำหรับนักบินและลูกเรือที่เคยปฏิบัติภารกิจกับมัน AU-23A ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือความมั่นใจในภารกิจคือเพื่อนร่วมทางในพื้นที่ห่างไกล และคือความทรงจำขององค์การเสียสละและความกล้าหาญ กล่าวโดยสรุป AU-23A Peacemaker คือตำนานในประวัติศาสตร์การบินที่ควรค่าแก่การจดจำ แม้จะถูกปลดประจำการไปแล้วแต่มรดกของมันยังคงสะท้อนอยู่ในเครื่องบินรุ่นใหม่และหลักคิดในการออกแบบเครื่องบินทหารยุคปัจจุบัน ยุคที่เทคโนโลยีครองโลกอาจทำให้เราลืมคุณค่าแท้จริงของเครื่องบินที่ถูกอึดและใช้งานได้จริง แต่ Peacemaker ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้ง ความเรียบง่ายคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จในภารกิจที่ซับซ้อน